ดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับช่องวารีคีริน Channel เอ้ย วารีคีรินเฉยๆนะคะเราวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นด่านกระโดดนะคะ ในธีมสีแดงนะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่ยอมเปลี่ยนสี ก็คือ ผมมันเปลี่ยนไม่ได้หรอก เพราะว่าถ้าเกิดเปลี่ยนสีอ่ะ มันก็จะไม่ใช่อวตารเราไง โอเค เราไปเล่นกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็มีอยู่กี่ด่าน เดี๋ยวขอไปนับก่อนนะ ด่านหนึ่ง สอง สาม มีด้วยกันสามด่านนะคะ โอ้โห น้อยเกินไปไหมอ่ะ โอเค ไป ด่านที่หนึ่งเฮ้ย ไม่สามด่านหรอกค่ะ เยอะ ด่านที่ เอ้ย ด่านที่หนึ่งอันนี้คือด่านที่หนึ่งนะคะ อ่ะ โอเค กระโดดไป โอ้ยกระโดดไม่ได้อ่ะ แค่อันแรกก็แทบจะกระโดดไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้อันนี้คือด่านที่หนึ่งนะ อุ้ย เฮ้อ โอเค อันนี้คือด่านที่หนึ่งอยู่เลย อ่ะ เนี่ย อันนี้ด่านที่สองนะคะ อันนี้คือจุด save นะคะ เหมือนใน Roblox เลย อันนี้ด่านที่สองนะคะ เนี่ย ด่านที่สอง อันนี้ เอ้ยเอ้ย ตก <coughs> อันนี้คือด่านที่สามนะคะ โอเค ขึ้นบันไดไป อันนี้แปลกมาก เป็นรูปบ้านนะคะทุกคน นี่ค่ะ โอเค โอ้ กระโดดเข้าไป โอ้ย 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 ตก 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 ตกนะคะทุกคน ตก นี่รูปบ้าน เมื่อกี้เราอยู่ไหนแล้วนะ นี่ทุกคน แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นรูปหัวใจเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นรูปหัวใจละ ตอนนี้ก็ นี่ก็ขึ้นบันไดไปสูงๆเลยนะคะ ไป ทางยาวๆ ปื๊ด โอ้โห อันนี้นะคะก็คือเส้นชัยนะคะ โอ้โห เส้นชัย อันนี้คือแค่ด่านนิดเดียวเอง โอเค ต่อไปจะมาทำด่านยาวๆให้ดูนะคะ โอเค เดี๋ยวเล่นให้ดูใหม่ไหม จะได้ไม่ผิดหวังว่าทำไมมันแป๊บเดียวเอง โอเคค่ะ เล่นให้ดูใหม่ก็ได้ เดี๋ยวเล่นให้ดูใหม่นะคะ โอ้ เดี๋ยวเล่นให้ดูใหม่นะ โอเค ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ นี่กระโดดเข้าไป กระโดดเข้าไปเลยนะคะ โอ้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 กระโดด กระโดด กระโดด โอ้โอ้โอ้ยตกอีกแล้ว โอ้โห นั่นนี่เราอยู่ตรงนี้ แล้วก็ โอ๊ยโอ๊ยพอถึงตรงนี้เนี่ยมันจะยากนะคะทุกคน โอเค โอเค แล้วก็ขึ้นบันไดยาวๆ ไม่ยาวหรอก นี่ โอ้โห ใกล้หมดเส้นชัยอีกแล้วจ้า มา โอ้ คลิปจะไปไหนเนี่ย คลิปจะ1 นาทีผ่านไปไหมคะเนี่ย โอ๊ย เฮ้ย เดี๋ยวฉันต้องเล่นให้ดู5รอบเลยใช่ไหมเนี่ย โอเค อยู่ตรงนี้เลย แล้วก็มาถึงตรงนี้ละ เราสร้างมาแบบไม่นานนะคะทุกคน นี่ทุกคนนิดเดียวเองอ่ะ โอ้โห นี่ทุกคน แต่เพื่อที่จะไม่ให้คลิปยาวเกินไป ไม่ให้คลิปสั้นเกินไปก็คือ นี่ค่ะ เราจะมาทัวร์กัน ตรงนี้ก็จะเป็นดอกไม้สีแดงนะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้สีแดง อันนี้ก็จะเป็นเงินนะคะ พอขึ้นมาเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นเงิน นี่ อันนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะคะ อันนี้คือดอกซากุระนะคะ โอเคค่ะ แต่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าสร้างตรงไหนนะคะ สร้างอยู่ตรงข้ามกับสวนดอกไม้เลยค่ะ สวนสาธารณะเนาะ แล้วก็ สร้างอยู่ใกล้ๆโรงเรียนเลยค่ะ โรงเรียนอนุบาลเนาะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูใหม่นะคะ ว่ามันมีกี่ด่าน ด่านแรกนะคะ ก็จะเป็นด่านแบบนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นด่านแบบไม่มีอะไรมาก อุ๊ย อันนี้ลืมเปลี่ยนสีเนาะ โอ้โห อันนี้ลืมเปลี่ยนสีนะคะ โอ้โห สร้างมาตั้งนานลืมเปลี่ยนสี เดี๋ยว อันนี้เยอะมาก โอ้โห สร้างมาตั้งนานลืมเปลี่ยนสีเนาะ โอ้โห ทุกคนอาจจะงงมา โอ้โห แต่ไม่เป็นไรเนาะ นี่ ต้องเปลี่ยนสีให้ครบทุกอันนะคะ ลืมเปลี่ยนสีเฉยเลยอ่ะทุกคน โอเค โอเค เปลี่ยนครบแล้ว อ๋อ ไปตรงไหนยังไม่ครบไหมเฮ้ย ถ้าตัวผู้ชายมาโผล่อะไรตรงนี้ได้เนี่ย โอ้โห นี่ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบ ที่กระโดดนะคะ ที่เป็นแบบกระโดดธรรมดาเลย อันนี้ก็เช่นกัน แต่กระโดดธรรมดาแต่ว่าใหญ่กว่า นี่ตรงนี้ก็จะ เริ่มขึ้นบันไดแล้วนะคะ อันนี้คือบันได อันนี้ก็จะเป็นรูปบ้านนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นหัวใจ อันนี้รูปบ้านกับหัวใจนะที่มันอยู่ติดกันก็คือด่านเดียวกันนะคะแล้วด่านนี้คือด่านขึ้นบันได ด่านขึ้นบันไดไปสูงๆ แล้วด่านนี้ก็จบท้ายด้วยเส้นชัยค่ะ โอ้โห นิดเดียวนะคะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากให้ทำตามสีอะไรน่ะ เดี๋ยวคอมเมนต์มาเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย เมื่อกี้ไปทัวร์มาให้ดูสั้นมาก ทัวร์มาแบบแค่แป๊บเดียวเองอ่ะทุกคน โอ้โห แค่แป๊บเดียวเองอะ แค่แป๊บเดียวก็ถึงเส้นชัยแล้วดูนะคะทุกคน เนี่ย นี่คือด่านแรกที่ผ่านมา เนี่ย ดูนะ เนี่ยทุกคนมันนิดเดียวเองอะ <laughs> มันนิดเดียวมากอะทุกคน โอ้โห โอเค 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 อันนี้ก็คือยังไม่จบคลิปนะคะ อันนี้คือเมื่อกี้พาทัวร์อยู่ <laughs> โอ้ย อันนี้เดี๋ยวนั่งสระว่ายน้ำไปดูนะ นี่ค่ะ อุ้ย ถ้าเป็นสระว่ายน้ำมันต้องมีห่วงยางด้วย โอ้โห ทำไมตัวเองลืมเล่นด่านกระโดด ลืมเล่น พอเล่นด่านกระโดดเสร็จแล้วก็ต้องเล่นอันนี้ด้วย ใช่แล้วทุกคน นี่ต้องเล่นอันนี้ด้วยนะคะ เอาสีข้างบนสีเหลือง ข้างล่างสีม่วงก็แล้วกัน เราชอบสีอะไรแบบนี้เนาะ เพราะว่าสีอะไรแบบนี้มันจะแบบดูแบบสวยดีอะทุกคน คือเราชอบมากแบบชอบสุดๆเลยอะสีพวกเนี้ย แต่สีที่ชอบสุดๆเลยคือ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดู เนี่ย สีที่ชอบสุดๆ เดี๋ยว อันนี้แหละถูกแล้ว เนี่ยทุกคนก็สีนี้นี่แหละคือสีที่ชอบสุดๆเลย โอ้โห ใจดีมาก สีนี้คือแบบ โอ้โห แค่เห็นก็ตาเป็นประกายแล้วอะสวยมาก โอเค อันนี้เดี๋ยวมารับเงินก่อน มารับเงินก่อนนะคะ โอเค ไปเอาเงินก่อน ไปเอาเงินก่อน ตอนนี้ฉันได้เงินมาแล้ว แต่ว่าแบงค์นี้มันเล็กเกินไป ฉันจะเสกให้แบงค์ใหญ่ ถามว่าใหญ่ไหม ก็ใหญ่นะ แต่ฉันอยากได้ใหญ่กว่านี้อีก <laughs> นี่แหละที่ฉันต้องการนะ แบงค์ใหญ่ๆแบบนี้ แต่ว่าก็อยากได้แบงค์ใหญ่ๆเพิ่มมาอีก เอาอีก วันนี้รวยเละแน่นอน <laughs> โอเค บ๊ายบายค่ะ